บทที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ฮูหยิน ฟูเอ๋อ เหลียนเอ๋อ พ่อขอโทษพวกเจ้าด้วย วาจาเพียงประโยคเดียวเป็นการบอกคำตอบของเขาออกมาได้ยินดังนั้นแววตาเหยียบเย็นของเฉินอ๋องก็ทะมึงทึ่งลงโดยพลันเขาสะบัดมือขวาลงอย่างไม่พูดพร่ำทำเพลง หลังจากเสียงกรีดร้องทั้งสามเสียงสิ้นสุดลงซาฮูหยินและคุณหนูซาซึ่งเดิมที่ยังมีชีวิตอยู่ก็นอนจมกองเลือดทั้งหมดสิ้นชีวิตอย่างสมไม่สมบูรณ์ บุก เฉินอ๋องไม่ให้โอกาสใดๆอีกออกคำสั่งให้บุกโจมตีประตูวังทันทีลูกศรมากมายจนมืดฟ้ามัวดินล่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้ากองกำลังรักษาวังที่อยู่บนหอกำแพงวังบาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วนซาจี้ถูกพวกทหารแล้วไปหลบอยู่ในมุมมืดหลบพ้นการโจมตีอันหนักหน่วงของเฉินอ๋องไปได้อย่างหวุดหวิดกองทัพของเฉินอ๋องได้เปรียบเอารถศึกมาไว้ล่วงหน้าบนรถศึกบรรทุกท่อนซุงขนาดมหึมาเอาไว้ยามนี้กำลังกระแทกใส่ประตูวังที่ปิดสนิทอย่างรุนแรงเสียงดังกึกก้องสั่นสะท้านเลื่อนลั่นจนแทบทำให้แก้วหูแตก ประตูวังสีแดงชาติอันโอ่อ่าใหญ่โตเมื่อถูกกระแทกแบบนี้ก็งนเงินจนจะถล่มลงมาอยู่ทำท่อเช่นเดียวกัน รองผู้บัญชาการเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ดีแน่กำลังของพวกเรากับเฉินอ๋องต่างกันเกินไปเกรงว่าจะประคองสถานการณ์ได้อีกไม่นานรีบหาวิธีส่งฝ่าบาทออกจากวังก่อนเถิดขอรับมิเช่นนั้นหากประตูวังทลายขึ้นมาเฉินอ๋องคุ้นเคยกับวังหลวงเป็นอย่างดีคงจะหาที่ซ่อนตัวของฝ่าบาทเจอแน่ๆนายทหารผู้หนึ่งขมวดคิ้วพลางเอ่ยความเห็นของตนเองออกมาซาจี้ถูกเตือนสติด้วยวาจาของเขาจึงรีบสะกดกลั้นความเจ็บปวดรวดร้าวจากการสูญเสียลูกเมียเอาไว้ทันทีเอ่ยเสียงหนักแน่นว่า ก็จริงเจ้ารีบกลับไปคุ้มกันฝ่าบาทหนีออกจากวังใต้ดินออกไปนอกวังเดี๋ยวนี้แต่ต้องระวังเฉินอ๋องจะส่งทหารมาซุ่มโจมตีที่ทางออกด้วยอาจจะอยู่รับศึกที่นี่ถ่วงเวลาได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น บัดนี้ลูกเมียของเขาตายไปหมดแล้วครอบครัวก็ไม่มีใครเหลือเหลือแค่ชีวิตไร้ค่าของเขาเท่านั้นหากไม่รับใช้ฝ่าบาทด้วยความจงรักภักดีแล้วเขาจะรักษาชีวิตไปเพื่อใครกันเล่า รองผู้บัญชาการพวกเขาต่างก็มองซาจี้อย่างตื่นตะลึงในแววตาแฝงด้วยความเคารพเลื่อมใสอย่างลึกซึ้ง อย่ามัวชักช้ารีบไปเร็วเข้า ซาจี้ไม่ให้โอกาสพวกเขาเอ่ยปฏิเสธเขากำกระบี่ในมือแน่นพุ่งปรีออกไปในทันใด ช่วยกองกำลังรักษาวังที่อยู่บนหอกำแพงวังเข่นฆ่ากองทัพเฉินอ๋องที่ปีนขึ้นมาบนกำแพง ไปกันเถิด เหล่าทหารเหล่านั้นเห็นซาจี้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว จึงพุ่งลงไปจากหอกำแพงวังอย่างรวดเร็วฉับไววิ่งตะบึงไปยังตำหนักใน ยามเช้าตรู่เสียงไก่ขันดังแว่วขึ้นตรงเวลา อินเฉียนเมิ่งกระวนกระวายใจ จึงนอนหลับไม่สนิทตลอดทั้งคืน นางรู้สึกสลึมสลือ ไม่สบายเนื้อสบายตัวยิ่ง ให้พระชายานอนอีกสักหน่อยเถิด หากมีเรื่องอันใดรอให้พระชายาตื่นก่อนค่อยว่ากัน เสียงแผ่วเบาของมู่ชุนดังขึ้นจากนอกมุ้งทว่ากลับทำให้อินเชียนเมิงลืมตาขึ้นในชั่วพริบตา มู่ชุน นอนหลับไม่สนิทมาตลอดทั้งคืน น้ำเสียงของอินเชียนเมิงจึงแหบแห้งเป็นอย่างมาก พระชายาบ่าวเสียงดังจนทำให้ท่านตื่นหรือเจ้าคะ มือข้างหนึ่งเกี่ยวม่านมุ้งตรงหน้าเตียงขึ้น ใบหน้าเล็กๆที่เต็มไปด้วยความกังวลใจของมู่ชุน สะท้อนเข้าสู่ม่านตาของอินเชียนเมิง อินเชียนเมิงส่ายศีรษะเบาๆจากนั้น ค่อยๆลุกขึ้นนั่งพิงหัวเตียง พร้อมกับเอ่ยถามเสียงอ่อนว่า ข้างนอกมีข่าวคราวอันใดบ้างหรือไม่ มู่ชุนมองดูรอยคล้ำที่ปรากฏขึ้นใต้ตาของอินเชียนเมิง หัวใจพลันเจ็บแปลบ แต่ก็จำต้องเอ่ยตอบ พระชายาครึ่งคืนหลังของเมื่อวาน เฉินอ๋องบุกเข้าไปในวังหลวง โดยอ้างว่าผู้คุ้มกันฝ่าบาท จับตัวซาจี้รองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาวังเอาไว้ได้ จากนั้นยึดครองวังหลวงเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ อะไรนะ ครั้นได้ยินดังนั้น ร่างกายของอินเฉียนเมิงก็ตั้งตรงทันทีในดวงตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความแตกตื่นตกใจ นางรีบเอ่ยถามมู่ชุน เช่นนั้นฝ่าบาทกับพวกขุนนาง และสนมชายาในตำหนักไหนเล่า เมื่อคืนฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ส่งเรียกขุนนางเข้าหารือ เกี่ยวกับการรับมือไหอ๋อง ทว่าดึกดื่นค่ำคืนแล้ว ก็ยังไม่ปล่อยทุกคนกลับจวน ถ้าหากเฉินอ๋องบุกเข้ายึดวัง ก็คงสังหารขุนนางที่ไม่ยอมศิโรราบทิ้งจนหมดสิ้น พระชายาวางใจเถิดเจ้าค่ะ เมื่อครูสีหลินส่งคนกลับมารายงานว่า สิ่งที่เฉินอ๋องได้รับมีเพียงแต่วังเปล่าๆเท่านั้น ฝ่าบาทขุนนาง ไทเฮาและฮองเฮาล้วนหายไปจากวังหลวงจนหมดสิ้นแล้วเจ้าค่ะ มู่ชุนได้รับข่าวนี้เมื่อเช้า ตกใจกลัวจนเหงื่อกามผุดชุ่มโทรมกายเช่นเดียวกัน อย่างนั้นหรือ อินเฉียนเมิ่งเอนตัวลงกับหัวเตียงอีกครายังเหนื่อยล้าอยู่บ้าง ขณะกำลังหลับตาสงบจิตใจ ก็วิเคราะห์เรื่องราวทั้งหมดไปพร้อมๆกัน เมื่อวันตนเองเดาถูกว่าเฉินอ๋องจะมีการเคลื่อนไหว แต่ไม่คิดว่าเขาจะฉวยจังหวะวุ่นวายบุกเข้ายึดวังหลวง เมื่อเทียบกับไหอ๋องที่ทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมด ยกทัพก่อกบฏ หากเฉินอ๋องจับตัวฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ได้ทั้งเป็น บีบให้เขาสละราชบัลลังก์นี่มิใช่วิธีที่ดีกว่าหรอกหรือทว่ายามนี้กลับจับตัวฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ไม่ได้ ฉะนั้นเฉินอ๋องจะวางแผนทำอะไรต่อไป จะขึ้นครองราชย์เลย หรือจะให้คนจับตัวพวกฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ให้ได้ก่อน แต่หากไม่มีข้ออ้างที่ถูกต้องชอบธรรม ต่อให้เฉินอ๋องเป็นพระโอรสของฮ่องเต้องค์กร ก็จะถูกคนทั้งใต้หล้าถ่มน้ำลายใส่ น้ำลายของปัญญาชนคงท่วมมิดหัวเขาทีเดียว มู่ชุนยกน้ำร้อนมาให้อินเฉียนเมิ่งถ้วยหนึ่ง ให้อินเฉียนเมิ่งกลั้วคอ ก่อนจะพูดขึ้นอย่างช้าๆ พระชายาบ่าวได้ยินว่าองครักษ์สี่พูดว่าเมื่อวันตอนเฉินอ๋อง ประจันหน้ากับรองผู้บัญชาการซาได้เอ่ยถึงเรื่องที่หยวนเต๋อไทเฟยถูกทำร้ายที่สุสานหลวงเฉินอ๋องดูท่าทางไม่พอใจมากด้วยเจ้าค่ะ ครั้นได้ยินนางกล่าวเช่นนี้ปริศนาในใจอินเฉินเมิ่งก็คลายออกโดยพลันหยวนเต๋อไทเฟยข้ออ้างของเฉินอ๋องก็คือมารดาของตนเองหยวนเต๋อไทเฟยได้รับพระบัญชาให้ไปที่สุสานหลวงทว่ากลับถูกลอบทำร้ายที่สุสานหลวงเรื่องนี้สามารถกระตุ้นความโกรธแค้นในใจเฉินอ๋องขึ้นมาได้จริงๆหากเขาจะใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างในการก่อกบฏก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสามัญยิ่งคุณงามความดีมีเป็นร้อยพันอย่างแต่ความกตัญญูกตเวทีมาเป็นอันดับหนึ่งนี่เป็นสัจธรรมที่ไม่แปรเปลี่ยนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันราษฎรทั่วทั้งแผ่นดินล้วนจดจำแม่นมั่นอยู่ในใจเฉินอ๋องก่อกบฏเพราะเรื่องนี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลอย่างที่สุดเพียงแต่เกรงว่าทุกอย่างจะเป็นเพียงละครฉากหนึ่งที่เฉินอ๋องกำกับเองแสดงเอง ซ้ำร้ายละครฉากนี้ก็เริ่มแสดงตั้งแต่ตอนที่ซูหยวนใส่ร้ายให้คนทั้งจวนอัครเสนาบดีอินต้องเข้าคุกแล้วส่วนเฉินอ๋องก็ใช้การประกาศรับชายาเราให้ทุกคนรู้ว่าการแต่งกับธิดาของคหบดีเป็นเรื่องกำบังไม่ให้ผู้ใดรู้ถึงเจตนาที่แท้จริงของเขา ต่อจากนั้นก็ปฏิเสธสมรสพระราชทานจากฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ที่ให้เขาแต่งกับบุตรสาวคหบดีแห่งเจียงเฉิงตัวจริงและให้หยวนเต๋อไทเฟยออกหน้ารับผิดแทนจนต้องถูกลงโทษให้ไปอยู่ที่สุสานหลวงสุดท้ายก็ก่อการทั้งหมดนี้ขึ้นมาเมื่อวิเคราะห์ได้ดังนี้ฝ่ามือของอินเฉียนเมิงก็ผุดเหงื่อกำเย็นๆจนชุ่มเจียงมั่วเฉินช่างเป็นจอมวางแผนผู้โหดเหี้ยมอำมหิตโดยแท้ คาดคำนวณจิตใจมนุษย์วางแผนเรื่องต่างๆนานาไม่มีผิดพลาดเลยสักอย่างเกรงว่าจนกระทั่งถึงบัดนี้ฮ่องเต้อีเฉียนตี้ก็คงไม่ทราบว่าตนเองถูกเฉินอ๋องเล่นงานเข้าให้แล้วกระมัง เมื่อเห็นคิ้วเรียวงามของอินเฉียนเมิงขมวดย่นเบาๆในใจมู่ชุนก็รู้สึกเป็นห่วงสุขภาพของนางถึงอย่างไรตอนนี้พระชายาก็กำลังตั้งครรภ์อยู่ถ้าหากคุณคิดมากเกินไปก็อาจจะเป็นผลเสียต่อเด็กในครรภ์ของพระชายาเป็นอย่างมากมู่ชุนหยิบหมอนอิงใบหนึ่งมาหนุนเอาไว้ที่หลังของอินเชียนเมิงจากนั้นเอ่ยถามเสียงแผ่วเบาพระชายาอาหารเช้าท่านอยากกินอะไรเจ้าคะตอนนี้ในท้องของท่านมีรัชทายาทน้อยอยู่ห้ามเคร่งเครียดมากเกินไปเด็ดขาดนะเจ้าคะ อินเฉินเมิงฟังความเป็นห่วงเป็นใยในถ้อยคำของมู่ชุนออกนางจึงคลายหัวคิ้วที่ขมวดมุ่นก่อนจะช้อนสายตายิ้มบางๆให้มู่ชุนเอ่ยเสียงใสกระจ่าง กินโจ๊กสักหน่อยก็แล้วกันให้สี่เหรียญเฝ้าระวังความเคลื่อนไหวข้างนอกเอาไว้ด้วยต้องคอยติดต่อกับท่านอ๋องตลอดเวลาอย่าให้การติดต่อระหว่างจวนกับท่านอ๋องขาดตอนเด็ดขาดอย่างน้อยนางต้องรู้ความเคลื่อนไหวของฉู่เฟยหยางในทันทีจึงจะสามารถตัดสินใจได้ว่าตนเองควรจะก้าวต่อไปในทิศทางใดมิเช่นนั้นหากตนเองก้าวพลาดแม้แต่ก้าวเดียวคงจะฉุดทางให้ฉู่เฟยหยางพ่ายแพ้สงครามไปด้วยเจ้าค่ะบ่าวทราบแล้ว มู่ชุนยอบกายคำนับอินเชียนเมิงจากนั้นถอยออกไปอย่างเงียบเชียบเมื่อมู่ชุนออกไปแล้วอินเชียนเมิงก็ลงจากเตียงก้าวเท้าอย่างแช่มช้ามายังริมหน้าต่างมองดูขอบฟ้าที่ค่อยๆปรากฏแสงสว่างรำไร ความรู้สึกต่างๆนานาในหัวใจสับสนยุ่งเหยิงไปหมด เพียงเวลาแค่คืนเดียวซีจูก็เกิดการเปลี่ยนไปอย่างพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน แผ่นดินแตกแยกเป็นเสี่ยงๆคนที่ทุกข์ยากก็คือไพร่ฟ้าประชาชน คนที่เหนื่อยล้าก็คือเหล่าทหารหาญ คนที่เศร้าโศกก็คือคนในครอบครัวที่ต้องสูญเสียญาติพี่น้อง เฉินอ๋องและไห่อ๋องไม่แยแสความเป็นความตายของผู้อื่น เพียงเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน เพียงเพื่อปรารถนาที่เพิ่มพูนขึ้นของพวกเขา พวกเขาเลือดเย็นถึงเพียงนี้ชวนให้คนหวาดหวั่นพรั่นพรึงยิ่งนัก มือของอินเชียนเมิงที่เกาะอยู่ตรงบานหน้าต่าง ค่อยๆบีบแน่นขึ้นอย่างไม่รู้ตัว แต่ไม่คาดคิดว่าความเจ็บแผลบน้อยๆกลับแผ่ลามมาจากช่วงท้องอย่างกระทันหันพาให้อินเชียนเมิงตื่นตระหนกจนหัวใจบีบรัดแน่น รีบปล่อยวางอารมณ์ของตนเองทันที มือข้างหนึ่งลูบลงบนท้องของตน อินเชียนเมิงก้มหน้าพลางเอ่ยอ่อนละมุน เจ้าเองก็เป็นห่วงท่านพ่อสินะ วางใจเถิด ท่านพ่อจะต้องชนะศึกกลับมา แม่เองก็จะปกป้องเจ้าไปอย่างดีเช่นกัน ให้เจ้าได้เห็นท่านพ่อกลับมา ณ ค่ายทหารฝั่งตะวันตกของชานเมือง อะไรนะ เจ้าเฉินอ๋องสารเลวนั่น บุกยึดวังหลวง ข่าวเฉินอ๋องบุกยึดวังหลวงแพร่ออกมาถึงหูของชูหนานซาน เห็นเพียงชูหนานซานซึ่งเดิมทีกำลังปรึกษาหารือเรื่องสถานการณ์การรบกับแม่ทัพในกองอยู่ ผุดลุกขึ้นมาจากที่นั่งโดยพลัน ใบหน้าเต็มไปด้วยโทสะเดือดดาล ส่วนชีชางชิงที่นั่งอยู่เบื้องล่างของชูหนานซานก็ขมวดหัวคิ้วเช่นกัน ในส่วนลึกของดวงตาปรากฏแววพะวงใจลางๆ ท่านอ๋อง เฉินอ๋องกำลังปล้นชิงตามไฟชัดๆ ทั้งๆที่รู้ดีว่าตอนนี้ชูอ๋องเปิดศึกกับไห่อ๋องแล้ว แต่เขากลับฉวยจังหวะ ตอนนี้ยกทัพเข้าบุกยึดเมืองหลวง ความชั่วชั่วของเขา ฟ้าดินเป็นประจักษ์พยานได้ แม่ทัพหมิงเวย นามว่าตู้หลงหุยเปิดปากก้นด่า ในใจเครียดแค้นชิงชังเฉินอ๋อง เข้ากระดูกดำ เมื่อคืนครั้นได้รับข่าวว่าเฉินอ๋อง สั่งให้ทหารป้องกันเมืองหลวงปิดประตูวัง ทิ้งกองทัพใหญ่สองแสนนายเอาไว้นอกประตู ครึ่งคืนหลังเฉินอ๋องกลับนำกำลังทหารเข้าบุกยึดวังหลวง ตอนนี้ไม่เพียงแต่บีบให้ฝ่าบาทต้องทรงหนี ซ้ำยังกุมชีวิตของราษฎรนับล้านเอาไว้อีกด้วย ในหมู่ประชาชนยังมีญาติพี่น้องของพวกเขาอยู่ด้วยเช่นกัน เฉินอ๋องทำเช่นนี้ เท่ากับกำลังข่มขู่พวกเขาอยู่ ถ้าหากไม่ยอมจำนนให้ เกรงว่าญาติสนิทมิตรสหายของพวกเขาคงถูกเฉินอ๋องสังหารจนหมดสิ้นเป็นแน่ ท่านแม่ทัพอย่าวู่วาม ต่อให้ตอนนี้พวกเราโกรธแค้นแค่ไหน แต่เฉินอ๋องก็ฉวยโอกาสชิงความได้เปรียบไปก่อนแล้ว แผนการรับมือในตอนนี้ก็คือทำได้เพียงหาช่องโหว่เท่านั้น เมื่อคืนชูอ๋องได้ส่งคนมาบอกอย่างชัดเจนแล้วว่ากำลังทหารหนึ่งแสนในมือของพวกเรา มีไว้เพื่อต้านทานไห่อ๋อง และปกป้องเมืองหลวง ห้ามโยกย้ายกำลังพลโดยใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งเด็ดขาด พวกเราจะเย็นๆ แล้วค่อยๆคิดกันดีกว่าว่ามีหนทางอื่นๆ ที่สามารถลอบกลับเข้าไปในเมืองหลวง เพื่อเปิดประตูเมืองได้หรือไม่ ชีชางชิงเองก็ร้อนรุ่มใจเช่นเดียวกัน แต่เขารู้ว่าร้อนรนไปก็ไม่มีประโยชน์อันใด มีเพียงแต่ต้องหาช่องโหว่ให้ได้เท่านั้น จึงจะเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด เมื่อได้ยินคำวิเคราะห์อย่างใจเย็นของชีชางชิง ทุกคนก็พลันนิ่งสงบ พอคิดดูแล้วยามนี้น้องสาวของชีชังชิงอยู่ในมือของไห่อ๋องซ้ำทุกคนในจวนฟู่กัวกงก็ตกอยู่ในมือของเฉินอ๋อง เมื่อเทียบกับคนอื่นๆที่อยู่ที่นี่แล้ว คนที่ควรร้อนใจที่สุดก็คือชีชังชิง แต่เขากลับรับมืออย่างเยือกเย็นช่างชวนให้คนนับถือเลื่อมใสโดยแท้ หลังจากฟังวิเคราะห์ของชีชังชิง แม้กระทั่งชูนานซานก็ส่งสายตาชื่นชมไปให้ชีชังชิงเช่นเดียวกัน ชูนานซานครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง ครั้นแล้วจึงเอ่ยตอบไปว่า สวรรค์ย่อมมีทางออกให้คนจนตรอกเสมอ เฉินอ๋องคิดว่าเขาสั่งให้ทหารป้องกันเมืองหลวงกุมสถานการณ์ในเมืองหลวงเอาไว้ได้ทั้งหมด แต่ก็ยังคงควบคุมได้แค่เปลือกนอกเท่านั้น ท่านอ๋อง ในกองหลายคนค่อยๆพากันลุกขึ้น จับจ้องชูนหานซานด้วยดวงตาเปี่ยมล้นด้วยความคาดหวัง เอ่ยขึ้นอย่างพร้อมเพรียงกันว่า พวกเรายินดีบุกเข้าไปกลางดงศัตรู ขอท่านอ๋องโปรดอนุญาตด้วย ชูหนานซานกลับส่ายศีรษะ จากนั้นเอ่ยวิเคราะห์อย่างใจเย็น นี่เป็นเส้นทางเล็กๆ ขรุขระสูงชัน และเดินทางลำบากอย่างที่สุด ข้าเองก็เคยใช้เส้นทางนี้แค่สองครั้ง อีกทั้งเส้นทางนั้นยังเล็กแคบยิ่ง ไม่เหมาะจะให้คนเดินมากเกินไป เรื่องนี้มอบให้เป็นหน้าที่ข้าก็แล้วกัน ชางชิง เรื่องที่นี่ต้องมอบให้เจ้าดูแลแล้ว สิ้นเสียงชูนานซานก็ไม่รอให้คนอื่นๆเอ่ยคัดค้าน เขาก้มหน้าศึกษาแผนที่ยังไม่สนใจใคร ในหัวกำลังขุ่นคิดเรื่องอื่น ท่านอ๋อง ในตระกูลขุนนางแล้ว มีข้ารับใช้คอยเฝ้าอารักขา มีช่วยให้คนเหล่านั้น ไปเบี่ยงเบนความสนใจทหารป้องกันเมืองหลวงก่อน บางทีอาจจะได้ผลก็ได้นะขอรับ ชีชางชิงไม่เห็นด้วยที่ชูนหานซานจะเข้าไปเพียงลำพัง ถ้าหากเกิดเรื่องอันใดกับชูนหานซาน อย่าว่าแต่ชูไฟยาจะเจ็บปวดโศกสันเลย แม้แต่ตนเองก็คงกินไม่ได้นอนไม่หลับดุจเดียวกัน มีหนำซ้ำในเมืองหลวง ยังมีขุนกำลังที่พวกเขาซุกซ่อนอยู่ บัดนี้ลูกศรของศัตรูได้ยิงออกมาหมดแล้ว พวกเขาก็ต้องตอบโต้บ้างเป็นธรรมดา ขุมกำลังที่ซุกซ่อนเอาไว้ส่วนนี้ สามารถเอาไว้ใช้ในช่วงเวลาคอขาดบาดตายได้พอดี ชูนหานซานมีหรือจะฟังความในในวาจาของชีชังชิงไม่ออก เพียงแต่ชูนหานซานกลับส่ายศีรษะ หัวคิ้วสีขาวเงินขมวดเบาๆ แล้วเอ่ยขึ้นอย่างช้าๆ การเปิดเผยพละกำลังที่แท้จริงของตนเองเร็วเกินไป เป็นวิธีที่โง่เขลาที่สุด เฉินอ๋องบุกเข้ายึดวังอย่างปุบปับกระทันหัน กำลังพลที่ใช้ก็มีเพียงทหารป้องกันเมืองหลวงในมือ ถ้าหากเขาคิดจะใช้แม้กระทั่งไพ่ตายใบสุดท้าย แสดงว่าเฉินอ๋องคงต้องการกำจัดพวกเราให้สิ้นซากในทีเดียว หากเขาทุ่มกำลังพลทั้งหมด พอถึงตอนนั้น คงไม่มีโอกาสกลับมาพลิกสถานการณ์ได้แล้ว สิ้นคำฉูนหานซานก็หยิบหยกห้อยเอวประจำกายตนมอบให้เจียวต้าซึ่งอยู่อีกด้าน จากนั้นกำชับที่ข้างหูของเจียวต้าเสียงต่ำเบา ต่อมาก็เห็นเจียวต้าหมุนกาย เดินออกไปจากกระโจมทันที ณค่ายทหารฝั่งตะวันออกของชานเมือง ทุกคนยังไม่ได้ข่มตาหลับมาตลอดทั้งราตรี ฉูเฟยอยากสั่งให้แม่ทัพในกองทุกคนออกไป ให้พวกเขาไปตระเตรียมเรื่องการศึกที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ส่วนตนเองก็อยู่ในลานฝึกซ้อม อันกว้างใหญ่ไพศาล มองดูอาทิตย์รุ่งอรุณ ค่อยๆเคลื่อนสู่ท้องนภาสีฟ้าคราม ความรู้สึกนึกคิดในหัวใจโหมกระหน่ำสาดซัด สิ่งที่ปรากฏขึ้นในสมองก็คือ ดวงหน้างามที่สุดดวงนั้น หนึ่งราตรีที่ล่วงผ่าน แผ่นดินซีชู โลหิตไหลนองไปสายนาที แม้ว่าในยามนี้เมืองหลวงยังคงสงบสุขปลอดภัย แต่ความเงียบสงบก่อนจะเกิดลมพายุต่างหาก เป็นสิ่งที่ชวนให้คนไม่สบายใจที่สุด พอนึกถึงอินเชนเมิงที่ติดอยู่ในจวนชูอ๋อง ชูเฟยหยางก็เจ็บปวดใจ ดุจถูกมีดกรีดเฉือน มือทั้งสองข้าง ซึ่งพาอยู่ด้านหลังกำเป็นหมัดแน่น เส้นเลือดบนหลังมือปวดปุดออกมา แสดงให้เห็นถึงความเดือดดาลและความห่วงหาอันมากมายมหาศาล ที่เขากำลังสะกดกลั้นเอาไว้ ชูเฟยหยางไม่เคยคิดมาก่อนว่า แค่เพียงกำแพงขวางกั้น จะสามารถทำให้หัวใจของเขาเกิดระลอกคลื่นแห่งอารมณ์ได้รุนแรงปานนี้ และไม่เคยคิดมาก่อนเช่นเดียวกันว่า ความทุกข์เช่นนี้เข้ามาเกาะกุมจิตใจไม่จางหาย เหตุการณ์ในครานี้ไม่เหมือนกับตอนที่จวนอัครเสนาบดีอินถูกตัดสินให้เข้าคุกเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นถึงแม้ตนเองจะร้อนใจ แต่ก็รู้ว่าจวนฟู่กัวกงกับท่านปู่ต้องคอยช่วยคุ้มครองเมืองเอ๋อ แต่คราวนี้จวนฟู่กัวคงเองก็ติดกับเช่นเดียวกัน ตนเองกับท่านปู่ก็ถูกกันเอาไว้นอกเมืองเหมือนกัน ทว่าเพื่อราษฎรแล้วตนเองมิอาจระงับความกังวลกระวายในหัวใจได้ ความรู้สึกเช่นนี้ทำให้คิ้วองอาจของฉูเฟยหยางขมวดแน่นอยู่ตลอดเวลา ท่าทางสง่างาม มีอิสระเสรีเช่นที่ผ่านมา ถูกฉาบด้วยความกดดันอย่างหนักอึ้ง ทันใดนั้นบนท้องนภาสีฟ้าครามพลันปรากฏเปลวควันสีเงิน ดึงดูดให้ฉูเฟยหยางจ้องมองอย่างใจจดใจจ่อ จากนั้นความประหลาดใจก็วาบผ่านในดวงตา คิดไม่ถึงว่าท่านปู่จะชิงลงมือก่อนเป็นคนแรก เพียงแต่เส้นทางนั้นถูกทิ้งร้างมานานหลายปี อีกอย่างท่านปู่ก็อายุมากแล้ว เขาจะทนรับไหวหรือ ฉูเฟยหยางยังไม่ทันได้ขบคิดปัญหานี้เสร็จ หลังจากเปลวควันสีเงินจางหายไป ก็ปรากฏเปลวควันสีเหลืองอ่อนๆสายหนึ่ง หัวคิ้วของฉูเฟยหยางพลันขมวดมุ่งในบัดดล นี่ท่านปู่จะ ภายในจวนเฉินอ๋อง หยวนเต๋อไทเฟยถูกเฉินอ๋อง รับกลับมาจากจวนอ๋องแล้ว ยามนี้นางนอนตะแคงพักผ่อนอยู่บนตั่งนุ่ม แม่นมเจียง คอยเฝ้าปฏิบัติอยู่ด้านนอก ตะเตรียมน้ำชาและอาหารว่าง ให้หยวนเต๋อไทเฟยยังเอาใจใส่ หลายวันมานี้ตอนอยู่ที่สุสานหลวง ไทเฟยต้องทนตกระกำลำบากมากจริงๆ ถึงแม้จะเป็นการร่วมมือประสานกับแผนของเฉินอ๋อง ทว่าตอนอยู่ในสุสานวังหลวง ได้กินเพียงผักและหัวไชเท้าเท่านั้น อย่าว่าแต่ไทเฟยเลย เหมือนกระทั่งคนธรรมดาก็คงกินไม่ลงเหมือนกันกระมัง แม่นมเจียงตักโจ๊กรังนกในถ้วยกระเบื้องเคลือบ ใส่เอาไว้ในถ้วยเล็ก ตั้งใจว่าจะวางให้เย็นก่อน ค่อยยกเข้าไปให้ไทเฟย ใครก็ได้เข้ามาที่นี่ที หลังจากหยวนเต๋อไทเฟยนอนหลับไปเล็กน้อยก็ส่งเสียงเรียกครั้นแล้วตนเองก็ลุกขึ้นบนตั่งนุ่มมองดูทุกอย่างที่อยู่ภายในห้องด้วยสายตาเย็นชา ไทเฟยบ่าวอยู่นี่เจ้าค่ะ แม่นมเจียงวางงานที่ทำอยู่ในมือลงรีบเดินเข้าไปในห้องด้วยฝีเท้าเร็วรี่ประคองหยวนเต๋อไทเฟยเดินมายังหน้าโต๊ะกลมจากนั้นรอคอยคำสั่งของหยวนเต๋อไทเฟย มีข่าวจากในวังบ้างหรือไม่เฉินอ๋องจับตัวฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ได้หรือยัง ในดวงตาเย็นเยียบเต็มไปด้วยความลำพองใจเปี่ยมล้นยามนี้หยวนเต๋อไทเฟยสุขสำราญใจเหลือแสนหลังจากต้องอดทนอดกลั้นมานานนานหลายปีในที่สุดเมื่อคืนก็ได้ชำระแค้นเสียทีและจะไม่ให้นางเกษมสุขเปรมปรีไปทั้งกายและใจได้อย่างไรเพียงแต่คิดไม่ถึงว่ากลับไปฮ่องเต้อี้เฉียนตี้หนีรอดไปได้ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อมิเช่นนั้นป่านนี้เฉินอ๋องคงได้ขึ้นครองบัลลังก์ไปแล้วเหตุต้องสิ้นเปลืองเรี่ยวแรงสิ้นเปลืองความคิดเช่นนี้ด้วยแม่นมเจียงรินชาร้อนๆถ้วยหนึ่งส่งให้หยวนเต๋อไทเฟยก่อนจะเอ่ยตอบเสียงเบาว่าเรียนไทเฟยยังจับตัวฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ไม่ได้เจ้าค่ะยังมีท่านอ๋องยังอยู่ในวังพาคนออกมาตามหาด้วยตนเอง หยวนเต๋อไทเฟยรับถ้วยชามากวาดมองน้ำชาที่มีไอร้อนพวยพุ่งในดวงตายามนี้ฉายประกายความเครียดแค้นชิงชังครั้นแล้วก็ถามต่อว่า แล้วไทเฮาเล่า ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้เป็นเรื่องของเฉินอ๋องคนที่หยวนเต๋อไทเฟยสนใจที่สุดเห็นได้ชัดว่าเป็นไทเฮาทั้งสองต่อสู้กันมามากกว่าครึ่งชีวิตไทเฮาเป็นฝ่ายกดหัวนางเอาไว้ถึงสิบแปดปีเต็มๆบัดนี้นางจึงอยากเห็นสภาพน่าสมเพชของไทเฮาจนแทบอดใจรอไม่ไหวแม่นมเจียงมีหรือจะไม่เข้าใจความคิดของหยวนเต๋อไทเฟยหลายปีที่ต้องยอมย่อเข่าคงกายถวายบังคมไทเฮาหยวนเต๋อไทเฟยข่มกลั้นโทสะเอาไว้เต็มอกตั้งนานแล้วยามนี้พอมีโอกาสพลิกกลับมาเป็นฝ่ายเหนือกว่าก็ย่อมอยากเห็นอีกฝ่ายคุกเข่าต่อหน้านางเสียเดี๋ยวนี้จนแทบจะทนรอไม่ไหว ไทเฮาฮองเฮาและฮ่องเต้อี้เฉียนตี้หายตัวไปพร้อมๆกันเจ้าค่ะ แม้แต่ขุนนางที่อยู่ในวังเมื่อคืนก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเช่นเดียวกันแต่ไทเฟยวางใจเถิดเจ้าค่ะตอนนี้เมืองหลวงและวังหลวงล้วนอยู่ในมือของท่านอ๋องแล้วบ่าวเชื่อว่าท่านอ๋องต้องลากตัวพวกเขาออกมาได้แน่นอนเจ้าค่ะ แม่นมเจียงเดินเข้าไปด้านหลังหยวนเต๋อไทเฟยนวดหัวไหล่ให้นางอย่างนุ่มนวลแผ่วเบาช่วยคลายความเมื่อยล้าให้กับนางพอได้ยินวาจาเหล่านี้หัวใจของหยวนเต๋อไทเฟยพลันบังเกิดความหงุดหงิดวาบผ่านเดิมทีคิดว่าการที่เฉินอ๋องฉวยจังหวะตอนสถานการณ์กำลังวุ่นวายบุกเข้ายึดวังหลวงเป็นโอกาสอันดีที่สุดอย่างน้อยหากเอาหนังสือราชโองการและราชบัลลังก์มาจากพระหัตถ์ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ได้การขึ้นครองบัลลังก์ของเฉินอ๋องก็จะเป็นเรื่องที่ชอบธรรมแต่มิคาดคิดว่าจะเกิดปัญหาแทรกซ้อนขึ้นมามากมายเพียงนี้ คนหลายคนหายไปจากวังเสียเฉยๆอย่างไร้วี่แววหรือว่าเพื่อป้องกันเฉินเอ๋อหลายปีมานี้ฮ่องเต้อี้เฉียนตี้ได้รับสั่งให้คนสร้างทางลับของวังใต้ดินขึ้นมาใหม่ นอกจากนั้นเฉินอ๋องต้องขึ้นของราชโดยเร็วไม่อาจชักช้าได้นอกเมืองยังมีคนของไห่อ๋องคอยจ้องเล่นงานอยู่ซ้ำยังมีกองทหารสองแสนนายของชูอ๋องที่หมายจะบุกทะลวงเข้ามาถ้าไม่ได้ให้เฉินเอ๋อขึ้นครองราชย์โดยเร็วเกรงว่าราตรียาวจะยิ่งมากฝัน หยวนเต๋อไทเฟยกระพริบตาเล็กน้อยจากนั้นก้มหน้าจิบชาเบาๆ ก่อนจะเอ่ยถามว่าทางเข้าออกทั้งหมดในเมืองหลวงถูกควบคุมอยู่ในมือเฉินอ๋องแล้วหรือยัง เจ้าค่ะท่านอ๋องสั่งให้ทหารป้องกันเมืองหลวงควบคุมทางเข้าออกทั้งหมดเอาไว้อย่างแน่นหนาแม้แต่ยุงตัวเดียวก็บินออกไปไม่ได้ไทเฟยสบายใจได้เจ้าค่ะ แม่นมเจียงคาดเดาเอาไว้ว่าความคิดของหยวนเต๋อไทเฟยไม่ค่อยออกนักจึงตอบไปตามความเป็นจริงได้ยินดังนั้นหยวนเต๋อไทเฟยก็พยักหน้าเบาๆจากนั้น ลุกขึ้นยืนทันทีเอ่ยสั่งการว่าเปลี่ยนอาภรณ์ให้ข้าทีจากนั้นเตรียมรถม้าไปที่จวนชูอ๋อง
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ